รับสมาชิกใหม่มาในบ้าน
โอ้ขาบ่ถึง
ขามาถึง
ขาบ่ถึงขาบ่ถึง สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs> รถทำงานคันใหม่คันเก่าเราเอาไปไว้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วอยู่ที่อีสาน
ขาหลุดแล้วเข้าป่าเพื่อน เพราะว่าเวลาเขากลับอีสานอยู่บ้านค่ะบ่มีมอไซค์ใส่มันก็ยากเนาะบ่กินเนาะ
<laughs> ครับผมเวลาเขากลับไปเฮ็ดนาเฮ็ดนาเฮ็ดสวนเนาะ
แม่นจ้ะสติ๊กเอาไว้บัดตอนที่ว่าสิกลับไปทำนาจ้ะก็เลยต้องดาวคันใหม่ต้อนรับสมาชิกใหม่ ให้มันหมานเฮงๆ
ให้พี่น้องช่วยอวยพรเนาะ เฮงๆช่วยรับขวัญแม่ยานางเนี่ย
ค่ำคูณเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม
โอ้
อืมหาอยู่หากินก็ให้มันหมาน เข้าไปหาเห็ดหาหน่อไม้ให้มันหมานเด้อ
มาเราค่อยแก้ออกเนาะบอกเคนนี่เนาะ
จ้า
ขยันได้บัดนี้
ขยันได้ ขยันได้ ต้องขยันอีกยาวเลยนะ สิ้นเดือนมาเน็กคอได้นี่
เอามันก็เป็นแบบนี้บอกเคนนะแบบนี้บอกมันเป็นแบบคือกดลงได้แบบนี้บ่เป็นอย่างไรเนาะ
<laughs> มันแบบนี้แบบนี้ แมน
คือมันยังบ่แจกหึ
เป็นแบบนั้นแหละมันนิ่มนิ่มก้น
เมื่อกี้นะเพื่อนสอนวิธีไอ้นั้นเปิด
แม่เธอเปิดฝาน้ำมันฝาเปิดเบาะมาเป็น
<laughs> ชีวิตแท้
<laughs>
เอาน้องนะเปิดเป็นบอกมันต้องใช้เปิดแบบนี้ได้ลองใหม่ก็เด้อ
มันกดปุ่ม หมุนกลับมาอีกรอบนึงโมเมนต์หมุนกลับไปกลับไปอีกทีนึง
ไปไปได้ ไปหมุน หมุนแบบใด
หมุนกลับไปทางพุ่นอันแหละกด
ไหนไหนไหน
กด กดแห้งๆกดเฉยๆ
เอา
หมุนขึ้นมาก่อน
เอา เอา
โอ้ เฮ้ย นี่ท่อ
เอาไปแล้ว
นี่
บนลงอ่ะ
ทางนี้ กดเข้าไปตรงๆนี่
อันนี้ อ๋อกดเข้าไปตรงๆ
มันก็บนลงไง้
โอ
อืม
ใจบอกกว้างจังโอเค
ตอนแรกขับอยู่ดู
ไม่ได้ค่ารีวิวอย่างเด้อพี่น้องเด้อแต่มันกว้างอีหลีครับใหญ่อีหลี
สะสมนะ
อืม
อยากอ้างรถใหม่รถทำงาน
อ้างรถใหม่
อย่าง
ขอ
ไอ้
ลุยๆสู้ๆต่อ
ตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ กดเลยกดผิดว่ะ
กดแห้งๆ กดลงไป
เอาก็ได้
กด นั่นแหละให้ดังกักเดียวเข้าแล้ว
เข้าเลย
ค่อยๆนี่ ห้ามตบได้บ่คือสมัยก่อนได้
เข้าแล้วต้องปึ้งเลย
ตบปึ้งเลย
ชื่นชมเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนรู้สึกว่าสีขาวจะมีฝุ่นเกาะ
<laughs> ฝุ่นนี่ดีแหละ
วาน
ว้ายขี่เข้าป่ามื้ออื่นก็งานเข้าละ
กี่กระป่าเฮ็ดเลยก็เปื้อนคือเก่า
มื้ออื่นว่าสิพากันไปเบิ่งเฮ็ดเบิ่งหน่อไม้แต่บ่มีรถเครื่องไปครับ
จะมีมอไซค์
มื้อนี้ก็เลยได้แค่คลิปเดียวตอนเช้าที่ว่าเอารถ
เบา
บอกก่อนนี่
รถเราไปจอดข้างทางได้แ
มันมีรอย
ว่า
ต่พรุ่งนี้แหละ
ถลอกแล้วอ่ะ
เราได้ลุยกันแน่นอน
นิดเดียวเอง
นี่ เราได้ลุยกันแน่นอนพี่น้องได้เครื่องมือทำงานชิ้นใหม่อีก
สามีไหม
เนี่ยแหละ
มันหมาเฮงๆ
ครับผมเวลาไปทำงานทำการก็
คำคูณ
สะดวกสบายขึ้นมาหน่อยเนาะอืม
เปลี่ยนกระโหลงมั่งพี่เจ้าของรถตัวจริง เอาเอาท่าหมอบดูเด็กแว่นเขาทำกันยังไง
มือใหม่กับพาสติ๊กบิดเอ๊ะแบบนี้เลยนะ
เอาท่านี้เลย เอาหมอบอีก โอ
ซิ่งเลย
้ <laughs> บ่ไปนำเด้อท่านี้ค่ะ ท่าหมอบแบบนี้ เป็นไงแต่ติ๊กว่ามันสูงเนาะ
สูง เดี๋ยวมันก็ยุบ
สวยปะ
เดี๋ยวมันก็ยุบ
สวยขาวแดง
ยางอ่อนเบาะแฟบก็ยุบ
ตอนแรกกับมันมีน้ำเงิน มีสีน้ำเงินสีดำสีขาวเนาะ
ครับ
สีดำก็เล่นมาหลายรอบ สีน้ำเงินบอกเคนสติ๊กบ่ถึกโฉลกจ้ะ สีขาวแดงนี่ถูกโฉลกมาก
โอเค
แต่แต่สติ๊กหักติว่าสีขาวไปตะเปื้อนง่ายนะ
มาเนี่ย
<laughs> บอกเคนว่าโอ้ยรถว่าซั่น
มันล้างเอาตัวเนาะ
<laughs> เฮ้ยของมันนะ
เข้าป่าออกมาก็ล้างตัว
ได้
เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลุย จะพาไปหาอยู่หากินทางไหน
มีรถแล้วบัดนี้เนาะ
รอลุ้นกันพรุ่งนี้เนาะมีรถละเอาไปได้ละ
แม่นที่ว่าบ่ได้เลาะหาเห็ด
มือ มือสองมือเนี่ยบ่มีรถไปได้ไปหาเฮ็ดเลยพี่น้อง
ตั้งแต่กลับมาจากบ้านแหละ
แน่นครับบ่มีรถไปวันนี้เขาได้ก่อนทำงานเพิ่มอีกแล้วเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คือเก่าได้ด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า